วิดีโอนี้จะสอนวิธีการใช้งานเว็บ Misumi นะครับ เพื่อดาวน์โหลด part มาทำงานกับงานออกแบบของเราโดยตรง เพื่อลดเวลาในการทำงานนะครับ ใช้ยังไงไปดูกันเลยครับ Misumi คือ e-commerce หรือร้านค้าออนไลน์สำหรับสินค้าอุตสาหกรรมด้านการผลิตและงาน automation และยังมีไฟล์ แคด ทู ดี ทรี ดี ให้ดาวน์โหลดแบบตรงรุ่น พร้อมเอกสารเพื่อช่วยให้สะดวกในการออกแบบเครื่องจักรด้วยครับ ผมจะใช้ไฟล์ Assembly ตัวนี้นะครับ เพื่อทำการค้นหา part และทำการเปรียบเทียบ part กับทางเว็บ Misumi และดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ ให้คลิกที่ plate ชิ้นนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่คำสั่ง Hide Component จากนั้นซูมเข้ามาแล้วก็ Orbit นะครับ scroll เมาส์กดค้างแล้วก็หมุนเมาส์ ทีนี้คลิกที่ part ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นชื่อ เอส ที เอช อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ผมจะมาดูที่ Design Manager นะครับ ผมก็พิมพ์ เอส ที เอช อาร์ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี part อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน จากนั้นให้ซูมเข้ามานะครับ แล้วก็ Orbit โดยการกด scroll เมาส์กดค้างนะครับ ต่อไปก็จะใช้ขนาดรูสวมนะครับ โดยการมาที่คำสั่ง evaluate จากนั้นคลิกที่คำสั่ง measure นะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นขอบวงกลมนี้นะครับ ก็จะปรากฏ diameter เท่ากับ ยี่สิบ จากนั้นนะครับ ก็ปิดในส่วนของกากบาทตัวฟิลเตอร์นี้ไปนะครับ เพื่อคืนค่าในส่วนของตัวโมเดล assembly ที่หน้า Google นะครับ ให้พิมพ์คำค้นหาคำว่า Misumi จากนั้นก็จะพบเว็บไซต์นะครับ พอพบแล้วคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นค้นหาสินค้านะครับ โดยการที่ใช้หัวข้อค้นหาโดยกลุ่มสินค้า โดยชิ้นส่วนที่เป็น part เมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรอัตโนมัติ จากนั้นหัวข้อย่อยก็คืออุปกรณ์เสริมการเคลื่อนที่เพลา คลิกเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะคลิกที่รูปทรงนะครับ เป็นชนิดหน้าแปลนเพื่อฟิลเตอร์เฉพาะชนิดหน้าแปลน จากนั้นผมก็มาดูหัวข้อย่อยที่นี่นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นหมวดที่ต้องเป็นรูติดตั้งชนิดมีรูตาร์ปเกลียวนะครับ ปลอกยาว เลยใช้ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นประเภทที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับ จะอยู่ในหัวข้อของ เอส ที เอช อาร์ เขาจะกรองมานะครับ ตอนนี้พบสินค้าทั้งหมด สามสิบแปด ตัว ทีนี้ผมก็ฟิลเตอร์ในการที่กำหนด diameter นะครับ ใส่ไปตั้งยี่สิบ จากนั้นจะพบสินค้าทั้งหมด สอง ตัวนะครับ จากนั้นคลิกนะครับ ก็จะพบ เอส ที เอช อาร์ ยี่สิบ ทีนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ แคด กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของดาวน์โหลดไฟล์ แคด อยู่ที่นี่นะครับ คลิกซ้าย จากนั้นรอหน้าต่างแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้รูปแบบไฟล์นะครับ ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์ที่จะใช้นะครับ ก็จะมี Inventor CATIA เป็นไฟล์กลาง ไอ เจ เอส โปรแกรม เอ็น เอ็กซ์ Parasolid Z วี เจ็ด Solid แปด และผมอยากใช้เป็น SolidWorks นะครับ โดยที่ SolidWorks รุ่นที่ใช้ก็จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ จากนั้นกดสร้างที่นี่นะครับ หรือเป็นการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมานะครับที่หน้าต่างด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัว Data Sheet นะครับของตัว part นั้นๆนะครับ ซึ่งมีข้อมูลอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวต่างนี้ก่อน ทีนี้ก็มาดูที่ตัวตัวอย่าง ทรีดี ในกรณีที่คุณไม่มีตัว ทรีดี ในการดาวน์โหลดอ่าไม่มีตัว ทรีดี ในการแสดงนะครับ ทางเว็บก็มี ทรีดี ให้แบบนี้ ซึ่งสามารถที่จะ orbit ได้แบบนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างหมุนนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ดู detail ของ part ได้นะครับ แล้วก็สามารถตัด section ได้นะครับ แบบนี้ตัด section ได้นะครับ โอเค แล้วก็การแสดงผลต่างๆนะครับ แล้วก็คลิกอ่ะปิดไปนะครับ แล้วก็แสดงผลโมเดล และการค้นหาอีกแบบหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เรามีรหัสสินค้าอยู่แล้วนะครับ เราสามารถคลิกค้นหาที่ช่อง Search ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งนะครับ คลิกซ้ายที่นี่อ่าลบทิ้งนะครับ จากนั้นผมมาที่หน้าเว็บนะครับ หน้าหลักเมื่อกี้ แล้วก็คลิก keyword นะครับ ผมค้นหาคำว่า เอส ที เอส อาร์ ยี่สิบ ซึ่งผมได้เคยค้นหาไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็จะมี part นี้ขึ้นมานะครับ คลิกได้เลย เขาจะเปิดหน้าต่างใหม่มานะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกที่นี่แหละครับ เอส ที เอส อาร์ ยี่สิบ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว diameter อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ เอส ที เอส อาร์ ยี่สิบ อีกครั้งนะครับฟิลเตอร์ที่นี่ก็จะตัวเว็บก็จะทำการประมวลผลให้นะครับ ในส่วนของ part ที่เราจะนำมาใช้งานสำหรับการดาวน์โหลด part และการสั่งซื้อนะครับ จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อเราทำได้ทำการลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงแค่มาที่ล็อกอินหรือสมัครสมาชิกที่นี่นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นเลือกสมัครตอนนี้นะครับแล้วคุณก็ทำตามขั้นตอน จากนั้นก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลด part โหลดฟรีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นกลับมาที่โปรแกรม SolidWorks นะครับ คลิกเลือก Open File นะครับ แล้วเข้าไปเปิดไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วกด Open Feature Work นะครับ เลือก No จากนั้นซูมเข้ามาแล้ว Orbit นะครับ ทีนี้ก็จะเช็คในส่วนของ Diameter ของเพลานะครับ โดยการมาที่คำสั่ง evaluate นะครับ คลิก Measure คลิกเข้าไปที่ช่อง Cylinder ตรงนี้นะครับอ่า Diameter ยี่สิบ เท่ากันนะครับ แล้วก็feature รูเจาะต่างๆนะครับ ก็ตามสเปคของ part Misumi ที่เขาระบุไว้นะครับ ก็สามารถนำไป Assembly ใช้งานต่อได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ที่ต้องทำงานทางด้าน part งานเครื่องกลนะครับ ซึ่งทางเว็บ Misumi ก็จะช่วยคุณประหยัดเวลาในการทำงาน part design และได้ขนาดถูกต้องนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ